ที่ซื้อเลขลาวหรือว่าเลขเวียดเลขใดก็ได้เนาะเลขเว,วียดนามเลยมั้ก่อนอื่นมด้ถาว่าเฮานำเงินเขามาอยู่หยอดเงินเนาะสูงกว่าหนึ่งพันกี่ขึ้นไปถ้านจะมาซื้อได้เนาะหลังจากนั้นเขากดเข้า่าซื้อเลขเนาะกดที่ซื้อเลข ตัวนี้นะเนาะเลร็กตัวนี้แล้วจากนั้นก็เข้าไปแล้วห้องเลือกประเพทห้วยที่เขาจะแทงเนาะถ้าตัวใดยังเป็นสีแดงแมนหว a w ยังเปิดอยู่บรทันในปิดเนาะถ้าตัวใดเป็นสีขาวแสดงว่าปิดไปแล้วองอ่ายๆก็คือมื่อนี่เขาปิดแล้วมืออื่นเขาจะเปิดใหม่เนาะ ยู่ตัวอย่างว่าเขาอยากซื้อห้อยลาวพัฒนาก็คือห้วยจออกมานีเนาะกดเขาคำว่าห้วยลาวเลยหลังจากนั้นเขาอยากแทงเหล็กสามตัวให้เขากดสามสามตัวบนเนาะถ้าจะแทงสามตัวบนกกดสามตัวบนถ้าเขาอยากแทงสองตัวบนให้กดสองตัวบนเนาะ แทงสองโตยกตัวอย่างข้าพเจ้าอยากแทงสองโตหลังจากนั้นให้พิมพ์ยกตัวอย่างว่าอยากซื้อสิบสามกดสิบสามเนาะสิบสามแล้วก็หาสามไม่ใช่กสามหลังจากกดแล้วเนาะให้มาใส่ราคาคลิกคำว่าใส่ราคากดเข้าไปหลังจากนั้นเลขที่เอากดไปเมื่อกี้นี้เนาะมันจะมีมันจะใช้เงินในห้าก็คือ้ละ ห้หองละพันกีบเนาะยกตัวอย่างว่อาอยากใส่หาพันในห้องนี้หอกลบ 1, กหนึ่งเด็กหนึ่งออกเติมเฉลี่หาเ 5, นาะอยากใส่สามพันก็ะดับหนึ่งหนึ่งออกเฉลี่ยสามถ้าอยากใส่ห้องละสิบพันหกกดเลขหนึ่งเลขศูนย์เติมใส่เนาะหลังจากนั้นหอกะมากดทีคำว่าพยเนาะ กดคำว่าโพยโพยก็คือตัวนี้เนาะส่งโพยหลังจากนั้นก่อนสำเร็จเนาะมันจะมีบินขึ้นมาให้เรา,าสมาคถแคปเจอาไว้ได้เนาะส่วนการอธิบายการซื้อหวยก็ประมาณนี้เนาะ